สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 31 มีนาคม 2564 นะครับคลิปนี้ก็จะมาย้ำเตือนให้กับท่านผู้ชม ผู้มีรายได้น้อยนะครับก็คือคนที่อยู่ในกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้ง 13.7 ล้านคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ มาตรการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยหรือ 500 บาทนะครับที่ได้มาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 63 จนมาสิ้นสุดเอาในเดือนมีนาคมนะครับซึ่งวันนี้ก็คือวันสุดท้าย แล้วหลายท่านนะครับก็ยังเคลือบแคลงสงสัย ว่าไอ้500 บาทนั้นจะยังได้อยู่หรือไม่นะครับคำตอบณตรงนี้ ก็คือไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปเชื่อข่าวที่ไหนวันนี้ผมก็เช็คข่าวทางภาครัฐทั้งวันนะครับไม่มีการประกาศเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ไม่มีเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือการเพิ่มหรือการขยายมาตรการโครงการอะไรใดๆเพราะนั้นก็ให้ยึด รูปแบบเดิมนะครับตั้งแต่เอาเป็นว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนที่ไวรัสโควิดจะมารอบแรกนะครับเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วโน่นเลยให้ท่านผู้ชมข้ามไปเมื่อมีนาคมปีที่แล้วโน่นเลยก่อนไวรัสโควิดรอบแรกจะมา ท่านเคยได้รับสวัสดิการอะไรอยู่ท่านมีสิทธิ์ ที่จะได้รับสวัสดิการส่วนใดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็ได้รับเหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันที่ 1 เมษายน เป็นต้นไปนะครับหรือจะเรียกว่าตั้งแต่เดือน เมษายน 64 เป็นต้นไป ท่านก็จะได้รับสวัสดิการในวันที่1นะครับเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า200และ300 บาทตามขั้นบันไดรายได้ต่อปี แล้วก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้เฉพาะที่ร้านธงฟ้า และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบัตรประชารัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูดหรือร้านธงฟ้าที่มีแอปถุงเงินก็ตามนะเงินส่วนนี้คือใช้ได้เฉพาะของส่วนสวัสดิการจะไปใช้รวมกับร้านค้าคนละครึ่งหรือว่าเราชนะไม่ได้นะครับ ส่วนในช่วงปลายเดือนนะครับประมาณสักวันที่ 18 เป็นต้นไปก็จะได้รับ เงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับคนที่ใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับค่าโดยสาร 500 บาท ค่าก๊าซหุงต้มนะครับอันนี้ก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนี่คือสวัสดิการเดิมๆที่ท่านจะได้นะครับตั้งแต่ เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับจนกว่า ภาครัฐหรือกระทรวงการคลังจะมีการ ประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะนั้นคนที่ใช้บัตรเดิมอยู่นะครับก็ให้ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนใหม่จนกว่าการคัดกรองของกลุ่มลงทะเบียนใหม่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นก็ค่อยมาว่ากันจึงมาแจ้งให้ทราบเพื่อที่ท่านที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะได้ไม่เกิดความสับสนกับข่าวที่ออกมาในแต่ละวันนะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปแล้วกลับมาพบกับ Anews Time ได้ในครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ